เอกกี้ซียูสวัสดีครับ เรามาดูคนขยันกัน เอฟ ซี โอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อตกยางออก
สวัสดีค่ะ
ทำความสะอาด เพราะว่าจวนงู ใช่ไหม
ใช่
ระวังมือเลยอย่าเอามือจกละเธอ ตอนนี้เราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ขุดเอาก่อนเพราะว่าเครื่องตัดหญ้ายังไม่ติด <laughs> จะใช้เครื่องตัดหญ้ายังไม่ติดแต่อันนี้เถอะอันนี้มันได้นี่อันนี้มันได้นี่กินได้ได้นี่
อะไร
อันนี้นี่นี่นี่มันม่วงได้นี่แม่ปลูกได้นี่ไหนมันเหนียวอันนั้นน่ะอืม
ไม่บอกโลตัสที่กินได้ไหม
เอาเสียมเอา เอาเสียมเอาเสียมขุดนะอย่าเอามือนะฮะนะเกิดมีงูมีเงี้ยวอยู่ในนี่นะเออเดี๋ยวเอายกใหม่ซอยเจ้าแป๊บนึงเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะมาเคลียร์ตรงนี้ เพราะว่าเคลียร์ตรงนี้จะทำที่ตั้งหลังคาห้องน้ำเอาเสามาไว้ฝั่งนี้ จะได้มุงทีเดียวตรงนี้จะไว้ตากเสื้อผ้าแล้วก็ตั้งเครื่องซักผ้าเนาะเดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนสิหาที่ตั้งดูดูดูครับเดี๋ยวรอมากตอนแรกนี้ว่าจะเอาทำเป็นเสา เสาตั้งตรงนี้
ก็เอาไว้ใกล้
แต่ว่าพ่อบอกว่ามันปวกหลายแถวบ้านเรา มันไม่เหมาะ
ๆ ใช่ ปลวกมันเยอะจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถเอารถขึ้นก่อน
จะตากผ้ามันก็กลัว จะตากผ้าก็กลัว
ว่า
เพราะว่ามันรกแล้วไง มันโดนน้ำฝนมันขึ้นดีขนาด
โอ้หน้าฝนเนาะจับเรา
โอ้ยังกระดกอยู่เนาะโอเค
อยาก เป็น เป็นทางไหน เดี๋ยวซ่อมเครื่องให้มันได้ครับ
ซ่อมถึงเวลาได้เลิกซ่อมเครื่องตัดหญ้าแล้วล่ะ ถึงเวลาแล้ว เพราะว่า เนี่ย นู่นก็กอหญ้า สองข้างทางก็ หญ้าขึ้นรก มันหนาแล้ว ไวมากกับน้ำฝนอ่ะ ต้นหญ้าเนี่ย สองข้างทาง จะดูหน้ายุ้งข้าวดิ
เดี๋ยวซ่อมเครื่องตัดหญ้าก่อนจะไล่ตัดยาวเลยถึงหน้า
เออ
ยันหน้าร้านที่เราอยู่เพราะว่าอันตรายมากบริเวณบ้านเราเนี่ย
เออ ดูข้างหลังบ้านเราสิ
หญ้ารก ดูงูดูงูดูงูช่วงนี้งูพิษเยอะมากเลย
อืม มัน มันเนี่ยแหละ มันต้องเริ่มละ
พอสตาร์ทเครื่องดูแล้วมันไม่ติดเยอะ ยุ
และอีกอย่างมันเป็น แหล่งยุงด้วย
อืม ขุดเอาก่อนไปนี่ก็มอมเอามาตากผ้านี้ไปก่อนเอาตัวนี้ไปก่อน แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
เรื่องขุดสั่ง จับ นี่นะ อืม
เดี๋ยว
อืม
แป๊บนึง
อืม แต่ขุดนี่ก็สะอาดกว่านะ ออกยันรากเลย
เออ
แต่เหนื่อย
เป็นยังไง
ไม่เหมือนตัดนะตัดง่าย
<laughs> แต่อันนี้คือเราขุดยันรากไง
อืม ที่จอบอันนี้มันใหญ่อะพี่
เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวไปหาให้ ตัวนี้ไหม โอ้ ต้องเคาะหน่อยนะ ไม่ได้ล้างออกเลย อืม อืม มัน อ๋อ มันออกง่ายอย่างนี้นี่เอง <laughs> ได้ไหม ทีนี้
พอได้เลย เบากว่า
เบากว่านะ
อืม
ดูดิ เป็นตอใหญ่เลยอ่ะ เป็นก้อนใหญ่เลยกอหญ้าตัวเนี้ย
มันมีตู้จอบโอเค
เดี๋ยวไปเอาให้ เอาตัวมาให้
ทำเป็นปุ๋ย เอา เสร็จเรียบร้อย เอฟ ซี เสร็จไปหนึ่งจุด จุดที่ปุ้ยเขาใช้งาน อยู่บ่อยๆนะครับ ดูสะอาดสะอาดโล่งกว่าเก่า กว่าเดิม เอา เอาขาดมาดึง เคลียร์ก็โอเคแล้วนะครับ ขออภัย เอฟ ซี เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม